สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อน,นน้องน้อง,องทุกท่านครับกับผมไพ่เตนานานคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภ,ภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่าน ได้มานานแล้วนะครับท่านเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอ,อะไรจำนวนการติดติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดจุดหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตูที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับและจุดขายของเหรียญอยู่ตรงไหนแล้วผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับว่าปีพศนี้และเหรียญนี้คือจุดขายอยู่ตรงไหนราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านรอฟังดีๆนะครับมันเห็นอยู่ประมาณสามจุดครับถึงมีอยู่ประมาณสี่จุดครับสำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูดูอยู่นี่ครับพิมพ์ับ เราไปดูลักษณะกลัษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบว่าลักษณะแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวโพนีคกิอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยใครๆก็จะหาว่าผมเพี้ยนละมั้งเนี่ยพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ใส่ผมคือพูดเร็วไปไปบางมันก็เลยผิดไปดื้อๆเราแก้ไขก็ไม่ได้ด้วยนะครับผู้ิพลนอุรุจิเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชการทีเ่เก้าครับท่านแล้วบนรูปรูปพระองค์ท่านก็คงชัด มาดูครับนี่ขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับเป็นไงมั้งครับเนี่ยโอ้โหมีการสึกร้อยนี้นิดหน่อยแล้วก็มีรอยบุบลอยบีดตามขอบเลี่ยวเท่านั้นครับตรงกลางไม่มีแน่นอนครับดูสิครับคมชัดเจ๋วมากเห็นชัดเจ๋วเลยครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเหรียญนี้มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรนบิวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจับมือลูกลูกความดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2538ตกัห้าร้อยสาสิแปดครับตั้สองห้าสามแปดนะครับอืไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบเป็นอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปางว่าเรียนลุนล้าปะลาดล้ำต่ลงมาอันี่คือแม่นานโชคประหยัดและล่างจุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบีกนะครับจุดซื้อขายอเอาความกว้างของเรียนก่อนแล้วกันนะครับความกว้างของเรียนอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้นำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญน,นะครับท่านห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญน,นะครับท่านในระดับยยนเซียนะก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านส่วนนี้จะผ่านการใช้นั่นตุวยที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบาทเลยนะครับสําหรับเหรียญนี้นะครับสี่สิบถึงห้าสิบาทนะครับสําหรับเหรียญที่ผ่านกันใช้ส่วนสี่จุดที่ผมจะให้ดูนี่ครับคือจุดแรกนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับสะลุจะหายไปแล้วครับนี่ครับนี่นี่ครับหายไปแล้วครับจะลูเห็นเหรียหัวนิดเดียวเองครับท่านนี่จุดแรกนะครับจุดที่สองก็ตรงนี้ครับเนี่ยเป็นเหรียญแบบไส้แตกหรือว่าสามขอบนี่แหละครับนี่ครับจุดที่สองนะครับจุดแรกก็ตรงนี้จุดที่สองคือตรงนี้ครับเนี่ย ี่สองหาแปดแทบหาไม่เจอแล้วนะครับแทบจะไม่มีเลยครับแบบนี้ครับแล้วจุดที่สองคือจุดที่สามครับเมื่อกี้สองจุดไปแล้วจุดที่สามก็คือฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับทางนี้ครับดูด้ยครับฝั่งนี้ครับนี่ครับเป็นทั้งขอบเป็นทั้งเหลี่ยมเลยครับนี่นี่ครับจุดที่สามดูขอบเหลี่ยมนะครับไม่ใช่ไปให้ดูตรงนั้นครับขอบเหลี่ยมนี่ครับฝั่งนี้ใหญ่ครับฝั่งนี้เล็กนิดเดียวครับนี่ครับก็จุดที่สามนะครับ จุดที่สีก็คือปีพศนี่ครับปีสองห้าสามแปดนี่นะครับราคาดีมากเลยนะครับเขาให้อยู่ที่สองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยนะครับสำหรับเป็นแบบนี้นะครับ